สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เมื่อสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เฮาเฮ็ดเวียกแล้วไปเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็สิมาเฮ็ดเมนูแลงเนาะเมนูแลงเฮามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีเมนูเดียวพ่อแม่พี่น้องก็คือสิมาป่นปลาค่อน้อยกินกับหมากเหลี่ยมไม้เนาะแต่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าหมากลิ้นฟ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ฝั่งลาวก็เอิ้นหมากเล็บไม้เนาะเอิ้นแตกต่างกันก็ย้าน เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องบ่เข้าใจเนาะเฮาก็สิมาลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะถ้าค่ำไปมันสิบ่เห็นหุ่งหั้นนะเฮาก็เลยฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินแล้วก็อาบน้ำนอนเนาะอยู่บ้านเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็สาวแพนได้ค้างน้ำไว้แล้วเนาะควันไฟอุคลุกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีถ่านแล้วก็เอาไม้อ้อยใส่นำเนาะไม้อ้อยมันก็เลยควันไม้อ้อยใส่ก็เลยควันเนาะพ่อแม่พี่น้องในน้ำนี่เราก็ใส่เป็นเกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็ปลาแดกเนาะเราใส่ปลาแดกปลาลงไปนำมันจั่งสีดำดำเนาะแล้วก็ใส่ต้นหน่อไม้ส้มแล้วก็ใส่มะพริกดิบแล้วก็ใส่อันมะขามแก้คาวเนาะน้ำก็เริ่มร้อนแล้ว
ลงวานนั่งโซกันลงวานไปว่าฮ้อนใน
ปลาค่อน้อยสองโตเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่มีปลาดุกเนาะปลาดุกเราเบิดแหละตอนนี้น้ำเราก็ร้อนแล้วสิเอาปลาลงไป
แย่ดีกว่า
ปลาค่อหมดสองเนาะต้มเป็นโตเลยปิดฝาไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องมันเปื่อยๆพู้นแหละเราจั่งสิอั่นสุกเปื่อยพู้นแหละเนาะเราจั่งสิไปป่นตอนนี้เราสิไปล้างผักล้างหญ้าไว้ก่อนอันนี้ก็สิเป็นหมากเหลี่ยมไม้ที่เราสิเผาหั้นแหละปกติมีสองหมากเนาะแต่ว่ามื้อเช้านี้บ่มีหยังกินก็เลยได้เผากินกับแจ่วหมากพริกไปแล้วเรียบร้อยเนาะหมากอ่อนอ่อนหนึ่งแนวกินกับผักก็มีอย่างเดียวนี่แหละมีแต่หมากอันนี้แหละหน่อไม้ก็บ่มีมื้อนี้ค่ะหน่อไม้ก็เบิดยาดีกระเพาะอันนี้ค่ะสงสัยกินหมากอันนี้อยู่มื้อเช้านี่จึงท้องไหลกูกกูกอยู่หมดเว็นหมดมื้อหมดเว็นทั้งๆที่บ่ได้กินส้มเนาะบ่ได้กินส้มเผาหมากอันนี้แล้วก็กินกับแจ่วหมากพริกมันโลดร้อนคอร้อนท้องเนาะพ่อแม่พี่น้องเจ็บท้องโอ้ท้องบ่ดีเนาะสาวแพนเป็นคนท้องบ่ดีมักเป็นกระเพาะเนาะมักเจ็บท้องแต่ว่ามันบ่มีหยังกินหั้นนะก็เลยอั่น เผาหมากนี่กินกับแจ่วบักพริก หน่อไม้ก็บ่มีเนาะ ขนาดหน่อไม้แท้แท้ยังอยากผิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โรคกระเพาะนี่คือแบบหน่อไม้ก็ผิดเนาะ หมูก็ผิด พวกของหมักของดองเนาะ อันนี้ก็คือผิดคือกันแต่ก็กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะเราเลือกบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีหยังกินหั้นนะ แต่มันก็เป็นบ่ค่อยแรงดอก เป็นค่อยค่อย กินมันก็เจ็บเล็กน้อย แล้วคันเป็นแรงนี่คืออันตรายเลยเนาะ ผักบั่วก็ซื้อมาแต่หลายมื้อแล้วเนาะ ซื้อมาตั้งแต่มื้อออกไปหลักสามสิบห้ามื้อนั้นพู้นแหละ เน่าหมดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใช้แต่ผักบั่วแหละรุ่นนี้ หิวข้าวแล้วบ่แพรว มื้อวันนี้บ่ได้กินข้าวเลยเว็น กินต้มเส้น ตื่นมาค่ำมาบ่รู้สิกินหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่บ้านเราก็อึดอยากของกินคือกันเด้อเนาะ มีแต่ซื้อกับซื้อหั้นแหละ ของกินดีดีน่ะมีแต่ซื้อเบิดเนาะ คันบ่ซื้อก็บ่ได้กิน ปลาอยู่นาก็กิน กินดุอยู่เนาะ ปลาก็ดาย หน่อไม้ มีแต่ปลา ปลาก็กินดุอยู่ พวกปลาค่อนหั้นแหละ ปลาดุกน้อย ปลา อือ เข็งน้อย ปลาค่อน้อยหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาซิวน้อยหั้นแหละ บ่ได้มีปลาใหญ่ดอกเนาะ แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้เบิดเท่านั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง หอยนี่ก็บ่ค่อยมีเนาะ กะปูก็มีหลายอยู่แต่มันยังบ่ฮอดยามมันกินเนาะ มันยังแบบบ่มันหั้นนะ เราก็เลยบ่ได้กิน กายหั้นคือบ่มีเลยพ่อแม่พี่น้อง คือได้ซื้อของกินอย่างอื่นเนาะ เท่าที่เล่ามานี่คือพอมีอยู่ในนา อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อย่างอื่นคือแบบต้องได้ซื้อเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ล้างแล้วเนาะ อันนี้เราก็ซอยผักบั่วไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ผักก็มีแต่ผักบั่วนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีผักหยังหลายมากมายดอกเนาะ ทีนี้เราก็มาหั่นมาเบิ่งหม้อปลาเราก็พอดีเปื่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลานี่มันเป็นปลาค่อน้อยเนาะ บ่ได้โดนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แป๊บเดียวก็เปื่อยก็สุกเนาะ เปื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งสังเกตเบิ่งโตเนาะ เราก็สิเอาไปป่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต่อมาเราก็สิมาเผาหมากอันลิ้นฟ้านี่แหละพ่อแม่พี่น้องหมากเล็บไหม้นี่แหละภาษาบ้านนอกบ้านนาเราเอิ้นหมากเล็บไหม้เนาะ เผาเผาให้มันอ่อนๆแล้วก็ได้ขูดล้าง ล้างแล้วก็หั่นหั่นเนาะ ก็สามารถกินได้บางคนก็เผาแนวนี้ก็เอาไปต้มก่อนเนาะหน่อยหนึ่ง เพื่อบ่ให้มันขมเกินไป เผาส่ำนี้แล้วก็ต้มก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ ก็แซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาหารบ้านเราส่ำนี้ก็พออยู่พอกินแล้วเนาะ บัดนี้เราก็สิมาตำบักพริกป่นปลาเนาะใส่เป็นบักพริกดิบจั่งแซ่บ แล้วแต่ไผมักหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องไผมักใส่บักพริกอันป่นแห้งแห้งหั้นก็แล้วแต่เนาะ แต่เวลาป่นกบป่นปลาป่นเขียดนี่มักแบบใส่บักพริกดิบบักพริกสุกเนาะ ตอนหน่อไม้ส้มเราก็ตอนน้อยน้อยใส่หน่อไม้ส้มนำหน่อยหนึ่งจั่งแซ่บเนาะ ตอนปลาเราพ่อแม่พี่น้อง ปลาข่อสองตัวเนาะ ตัวน้อยกับตัวใหญ่ เนื้อ นี่คือตอนหน่อไม้ส้มกับหมากพริกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราก็สิใส่แป้งนัวลงไปนำเลยเนาะเพื่อให้มันฆ่าเชื้อแป้งนัวก่อน ให้เม็ดแป้งนัวละลายเนาะ มันถูกความร้อนเดะ ตำแรงบ่ได้ย้านน้ำมันพุ่งใส่ตาเนาะเพราะว่ามันเป็นหมากพริกต้ม ต้มใส่กับปลา อื้อ เกือบครกปี้น ตอนปลาเราก็สิหาใจเอาแต่เนื้อมันเนาะ ซี้นขาวขาวมันแหละ กระดูกมันกับขี้มันใหญ่ใหญ่ก็เอาออก ตัวใดมันน้อยมันเอาออกยากก็ อั่น ใส่ลงไปหมดเลยเนาะ นี่ เบิดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปลาสองตัวก็มีส่ำนี้แหละบ่ได้มีหลายปานใดดอก เนื้อปลาหมดแล้วสิมาตำยั่วยั่วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลวกพอส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็เอาเกลือใส่จักหน่อย ย้านมันเค็มเนาะเพราะว่าในน้ำเราก็ใส่ลงไปแล้วเกลือ แล้วก็ผักตามด้วยผักนี่แหละ ผักก็ใส่ลงไปนำกันตอนตำเลยเนาะ คันว่าเราตำแล้วเราป่นแล้วเราจึงใส่มัน ย้านมันบ่ออกกลิ่นหอมแรงเนาะ ตำส่ำนี้ก็พอบ่ตำหลายดอก ก็น้ำ น้ำต้มปลาแหละ ใส่ลงไปจ้าวๆ หน่อยหนึ่ง พอดีพอดีหั้นแหละเว้าง่ายก็ ส่ำนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ง่ายง่ายสบายสบาย ชิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่ อือ โอเคแล้วเนาะเราก็สิใส่ถ้วยรอแต่ผักเราแหล้วบัดนี้ หมากเล็บไม้เราแล้วยังบ่สุก นี่เนาะหน้าตาป่นปลาเราก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือผักกาด ผักกาดน้อยธรรมดาเอื้อยเพิ่นเก็บมาแต่สวนเนาะ มีบ่หลายดอกมีน้อยเดียวหนึ่งก็เลยเก็บมากินกับป่นซะเนาะ ถ้วยน้อยก็สิเป็นแจ่วหมักพริกตั้งแต่มื้อเช้านี่พู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ป่นปลารอแค่หมากเล็บไม้เราสุกเนาะ ไฟมันค่อยก็เลยนานสุกหั้นนะ หมากเล็บไม้เราก็หาก็เกี่ยวข้างหนึ่ง นุ่มๆ ทางนี้ยังอยู่เนาะนี่ ยังบ่ได้สุกข้างนี้ รออีกจักหน่อยพู้นแหละ
สวัสดีลุงป้านะสุขทุกคนได้จ้า
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ อยากข้าวแห้งพ่อแม่พี่น้องลงมือก่อนหมู่ หมักลิ้นอันผ้าเขายังบ่สุกซ้ำ
มาเล่มผ้า เล่มผ้า ความแซ่บ
ขึ้นอันนี้ผักอันเนี้ย ผักกาดเนี่ยขึ้น
ตัดตบ
กินดู
ดุดุย ดุย อื่นไปมาเหมือนเดิมเนาะ
เสิร์ฟเอง
ไปมาแฟนไปหาแม่ กินลำบาก
อีดุย มันอยู่ไกลบ่ไกลก็ไปให้
จำผิดหน่อยนึง
หืมใช้บอดีมันยังบ่ได้เห็นยังเลย มันยืนอยู่ไกลบ่ไกลก็ไปให้
ป่นปลากับ กำบวงสด
แดงเนาะหัวเนาะ เรียนเห็นเรียนมีคือกระโดดนะแดง หัวหัว
อืม
กินอยู่
มามามา เก็บกันเก็บไว้แห้งปลูกไฟ
หึนหึนตักอะไร
อ่าพอ
เข้ากันเหนียวเหนียวเนาะ
อ่าผม แห้ง เอาคุณมา
เอื้อยเป็นกินตำลังพวกน้อง ลงมือก่อนค่ะ
อืม
อืม กิน
เลย อือฮึ
ขั้นกินแซ่บไหมผัก เผ็ดถุงผักผักกาด
อืม มันพอเบื่อ
อืม แซ่บเว้ย ผักกาดสด
ซื้อหมากแตงมาปลูกในสวนน้อยก่อน
ไอ้เตี้ย ไอ้พี่นะปลูกเต็มอยู่เนาะ
ยังน้อยหนึ่ง
อะไรได้เนี่ยพี่
อืม
ทำเตาฮะห้องเตาฮะ
คือคนไทยค่ะบ่
อืมเรา ตำรวจเที่ยงบริง่าย ต้องเที่ยงบริง่าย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 ไหมโตที่เที่ยงเก่าเขาอยู่ค่ะ
อืม
ตอนนี้มันง่ายค่ะ
สี่น้อง
คือว่าโพนแต่เขายังน้อยน้อย
ใครเอาไปกินได้จ้ะ
พยายาม ตกไปทางอื่นอีเวะให้หัวอยู่
ตกกับประตูลาดไม้ก็ลงก็
รู้หูแล้ว จะรู้หูแล้วหาหัว
ตัวห้องตัวล่างถวย ตัวข้างล่างไว้นั่น มันน้ำห้องกับติดมันเลย
เอาน้ำมาเพียน้ำเย็นมาเพีย เพื่อมันใหม่ลงปลา
ยังดำปื้อ จะประเด็ก
บ่แต่มันหอน แต่เดี๋ยวใส่สบได้
ว่าสดใส่สุดแดด
บ้า
ว่าอย่าเฮียนสูตรใหม่มันจะจำเพิ่มใส่สุดเด็ก
เรียน ผู้ชายแบบนี้
ยังลง อืมสงสารมัน
อาหารมา
เนี่ย
อาหารมาไหนหมอ
บ่ได้ตก ตายบ่ได้กินข้าวนะปีนี้
ห่วง จะก็ปะไว้เนาะ
อืม
ในที่ไล่ตก อีกรอบหนึ่งยังไปได้
น้ำให้หน้าว่าลุกๆยังพอแห้ง
ยังแห้งก็เลยน้ำกระดอกกระเดี่ยอะไรกิน
ไม่ได้ถ้าบอกมันบอกแล้วมันมีแต่เจ้าออกจากพายใช่ไหม
อืม
แต่จะเป็น
อืม
ในบาดาลนั่นได้ลงพาย
ทำบ่ได้ได้ เออทำบ่ได้
จอบเป่งตลอด
สิ่งคลายไปเลยค่ะ
อ่ะ
แถวโน้นแห้งเลยนะ
ขึ้นไหน
หากแถวลูกก็ยังบอกเลย
น้ำ
เอาว่า เอานี่เอาลอกออก
แถวโน้นแห้ง น้ำลงน้ำ
น้องแพรวเพิ่นยาเลยน้องคงเป็นพี่น้องโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สาวแพนขอจบคลิปเอาไว้สำหรับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ยัง
Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราคงเป็นพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสำหรับคลิปนี้จากว่าสบายดีสวัสดีเด้อ